สตาร์ทยัง start stream เอาละครับ มาแล้ว สวัสดีทุกคนวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์เป็นวันหยุดนะครับ พิมพ์ไปก่อนเลย สวัสดี เขียนไงวะ สวัสดีวันศุกร์ครับ มาใครเข้ามาชมก็มา เดี๋ยววันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกัน เดี๋ยวเราจะมาไอ้นี่ครับ เปลี่ยนชื่อ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับ น้องๆที่จะมาเล่นนี่ที่มาเล่นแล้วก็ถามว่าชื่อช่องอะไร แล้วชื่อมันไม่ตรงกันในช่อง YouTube นะครับ เราก็เลยจะมาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่นี้ ชื่อปัจจุบันแล้วนี่ชื่อซิงบิง ใช้มาตั้งแต่นี่ครับโอ้โหไหนวะ นี่ ซีซั่น3ซีซั่น4โอ้โห ตั้งแต่ซีซั่น4อ่ะ หลายปีเหมือนกันเล่นมาตั้งแต่ซีซั่น4นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ย ชิงอ่ะเปลี่ยนตรงไหนวะ ไปดูก่อนที่คลัง ไอเทมนี่ครับบัตรเปลี่ยนชื่อมี35ใบ เดี๋ยวเปลี่ยนสักใบหนึ่งวันนี้ ไม่เคยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนชื่อให้ตรงกับชื่อช่อง YouTube นะครับ เวลาน้องๆมาถามก็จะได้อะไรวะ บอกว่าชื่อแบบชื่อช่องไปเลยอ่ะชื่อช่องเราครับ Suk Suktawee SUKSUKTAWEE ถูกไหมเนี่ย ถูกครับ จะเปลี่ยนแล้วนะ1บัตรเปลี่ยนชื่อ โอ้โห ตกลงโอเคตรงนี้ SUKSUKTAWEE นะครับ Suk Suktawee ยืนยัน ชิงโอเปลี่ยนชื่อแล้วครับ โอ้โห เปลี่ยนชื่อแล้วอะเอาล่ะทีนี้ ใครจะ subscribe ก็ชื่อนี้เลย เข้ามาดูได้นะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งส่วนรูปไอคอนเรานี่ก็เป็นรูปเดิมไม่เปลี่ยนเลย รูปนี้มันเป็นรูปอะไรไม่รู้โหลดมา ไม่รู้ซาสึเกะหรืออิตาชิจำไม่ได้โอเคนะครับ เล่นมา 2,700 กว่าตา ก็ไม่มากเท่าไหร่ถ้านับว่าเล่นจากซีซั่น4ปัจจุบันซีซั่นอะไรวะไปดูก่อน เอาปัจจุบันซีซั่น3เองว่ะแล้วเราไปเล่นเป็นซีซั่น4ได้ไงวะเนี่ย เอาเถอะ เดี๋ยวเรา ลุยไปสักตาก่อนโอ้นี่รูปอะไรเนี่ยเจ๋ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเล่นไปก่อนตาหนึ่ง ใครจะมาเล่นด้วยกันก็ตาหน้า ไปเลย ยังไม่ diamond เลยวะเพิ่งแพลทินัม1เอง กดเสียงก่อน ไปหนึ่งตา หนึ่งตา เราลืมพูดอะไรป่ะเราไปดูก่อนเราเขียนสคริปต์ไว้เนี่ย <laughs> โอเค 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 <coughs> อ๋อลืมเปิดเสียงในเกม เซิร์ฟ ลืมทดสอบเสียงไมโครโฟนว่ะ ปรากฏพูดไปตั้งนานเสียงไมโครโฟนเข้าปะเนี่ย ปิดโปรแกรมอื่นไปก่อน เดี๋ยวค้าง คนไม่กด กดแล้วเปิดไมค์ก่อนเลย ทั้งทีมโหขาดอะไรเนี่ย อ้าวโหขาด carry ผมได้เล่น carry อ้าวโหนึกว่าจะได้เล่น carry ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม sub ให้ก็ได้ เป็นอะไรดีวะ อาริสแล้วกัน ผม sub ให้ก็ sub ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผม sub ให้ก็ subscribe ช่องผมด้วย ขอบคุณ มอทอสนะครับเปิดไมค์อยู่ กิตติศักดิ์ใหญ่นะครับ ลิงป่านะครับ แล้วก็เตียเซียนแล้วก็แวน แวนบอกคนเดียวก็ดีโอเคครับ เชง <coughs> ปิดโปรแกรมมันนี้ไปก่อน เปิดเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเล่นสักตาหนึ่งนะเดี๋ยวจะไปไอ้นี่ครับรับขนมเค้ก วันนี้เรามีสั่งขนมเค้กมากินอ้าวเฮ้ยพูดขนมเค้กไม่ได้ว่ะเดี๋ยวคนรู้ เดี๋ยวไปตัดออกได้ครับไม่เป็นไร ทีมเรานะครับแวนคนเดียวก็ดีครับเตียวเซียนนะครับ XXX VI M M VI 2โอ้โหยาวเลย มอทอสเรากิติศักดิ์ใหญ่ ลิงนะครับแมวซวบหมา <laughs> และนะครับทีมนู้นฝึกเล่นยุ้ยครับโอเค ด้วงนะครับเบสโอ๊ตยอนอีดอกทองช้างแย่ <laughs> ชื่อก็เจ๋งอ่ะอเลนมุมุนะครับอาญาวิวิครับมาด้วยกันมาเนี่ยมุมุวิวิ เดี๋ยวผมไปดูปั่นผ้าก่อน เดี๋ยวกลับมา โอเค ปั่นผ้ายังไม่เสร็จ กลับมาแล้ว เตรียมลุยกัน เตรียมลุยกัน ไป แรงๆเลย แรงๆ แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นซับเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อเข้าดูอารีนาอาเบเลอร์ ซับไปเล่นไหน เชง ผมซับเตียเซียหรือซับแวร์ดีเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เอาโหทีมนู้นอาญาดีกว่า โอ้เบื่ออาญาว่ะ เมื่อวานอาญาเขาสิงรัวเลย นี่ครับเตียเซียนมาไหนเพื่อน โอเค ย้อนครับแหวนเจอกับย้อน โอ้โห ย้อนมากับอาญา ปื้บผมโยนสตาร์ทเข้าไป โดนเข้าไปแล้วย้อน แหวนเติมเลือดแล้วเหรอลูก ทำไมเติมเร็วจัง ย้อนโดนสตันผมเข้าไป โอ้อาญาปล่อยแสง โอ้โห อาญาปล่อยไกลว่ะ โอ้โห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  เดี๋ยวเสียมาช่วยแล้ว สวย ฆ่ามันเลยเพื่อน ย้อนระเบิด เติมไม่โดน ย้อนต้องโดนแล้ว ย้อนโดน โดน ย้อนโดน ย้อนโดน เดี๋ยวเซียนถอยมาก่อนเพื่อน โหเราสามคน จอดระเบิดไป ไม่โดน แหวนฟ้าไปก่อนเพื่อน ลิงเจอกับนักมวยนะครับ เลนกลาง เลย ผมเร่งสปีดให้ แหวนกลับมาตีนกก่อนนี้เพื่อน แหวนตีนกก่อนเพื่อน พวกมันยังไม่มา ตีนกไปก่อน ได้แล้วเลยนก โอเค โอ้ยอาญาปล่อยแสง เดี๋ยวเซียนอยู่ยาวเลยฮะ ก็ดี ช่วยกัน ช่วยกันเพื่อน จอนโดนระเบิดผม เป็นการโดนแท็กอะเพื่อน เดี๋ยวเซียนไม่กลับไปเล่นกันเพื่อน จะรู้มันเหรอ โอ้โห จะบุกแต่เช้าเลยปึ๊บ เอาเลยก็ได้ ตืบเขาให้ โอ้โห โดนจอยแบนโดนป้อมยิง ผมยิวให้ โอ้โห กลับเลนกลางก่อนเพื่อน เจเซียน แหวนบอกไอดีเทล แหวนกลับบ้านไปเติมเรื่องก่อนเพื่อน เดี๋ยวผมคุ้มกันป้อมไว้ให้ ชึบ โอ้โห ย้อนยิง ย้อนยิงหนักเลย โอ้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 โห แหวนช่วยด้วยเพื่อน แหวนมาแล้ว แหวนมาแล้ว ปึ๊บ นี่ ผมบัฟให้ ชึบ ผมทำอันติ โดนไหม ย้อนโดนไปแล้วครับ โอ้โห ผมขยอน แหวนตามไปเพื่อน แหวนตามไป โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แหวนครับ จะไปกะอาญา อ้อมไปนู้น โอ้ ด้วงมา ด้วงมา ระวัง เอาดิเอาดิโอ้ยโอ้โหอายาสิงปึ๊บปึ๊บ อีกทีเดียวโอ้โห ใครตายไม่รู้ ผมฆ่าอาญา เอาด้วงอ่ะด้วงไม่ตายว่ะ ผมเลือดจะหมดอ่ะผมสู้ไม่ไหว ด้วงหายไปไหนไม่รู้ครับ โอ้โหโทษทีโทษที ไม่ได้จัดการด้วงเดี๋ยวผมไปช่วยกลางก่อน โอ้ยลิงฆ่าทำ Dark Slayer ได้ เดี๋ยว โอ้โหมอทอสุดยอด Amazing เลย ออกกลางแล้วออกกลางแล้ว 4-1 นี่มา นี่ไง แหวนถอยเข้ามาก่อนเพื่อนระวัง ลิงกับแหวนครับบุกป่ามาเลยบุกป่ามัน ผมมาช่วยแล้วโอ้โห แหวนสวย โอ้โหแหวนตึงว่ะอเลนสิงเพื่อนนี่ไงนี่ไงผมฮิวให้เป็นไง ลิงตีให้ลิงตีหัวมัน เดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน บึ้งเดี๋ยวเคลียร์คลิปล่างก่อนเคลียร์คลิปล่างก่อน โอ้ 6-1 ตอนนี้สงสัย แต่ไม่แน่ เคยแล้ว นำมาแล้วแพ้ ช่วยตีมังกรก่อน โอ้ยมังกรแรงกว่าฟาดหาง เฮ้ยด้วงมาด้วงมา ด้วง นี่โยนติไปก่อน ใครบอกดีทีไม่รู้แหวนโอ้ยด้วงจะตีลิงเรา โอ้โหด้วงทีเดียว ผมฆ่าด้วงได้ ผมแก้แค้นให้เพื่อนลิง โอ้โห Amazing โอ้ผมไปเดลิสผมฆ่าไปตั้ง3ทีอ่ะ โอ้ยแหวนสุดยอด โอ้ 10-2ดวงมาเพื่อนระวัง เชิบเชิบเชิบ ด้วงอยู่แถวนี้ด้วง แหวนเจอตีด้วงแล้ว ด้วงไม่กล้าว่ะ ด้วงกลัวด้วงกลัว โอ้ รถคีบเราพังไปแล้ว แหวนรอก่อนเพื่อน แหวนรอก่อนแหวนรอก่อน ย้อนมาย้อนมาปึ๊บปึ๊บ โอ้ย้อนโดนแหวนเข้าไป โอ้ เอารถมาแล้วรถมาแล้วไปตีป้อม อาญาอาญาอาญา นี่ บุกมัน บุกมันอาญาโดนไปปึ๊บแหวนผมคิวให้เชิบ อาญาหนีกลับไปแล้ว ได้ป้อมเนี้ยสองป้อมเลยสองป้อมเลย รถมาแล้วรถมาแล้ว โอ้ยอาญาสิงยอนเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน หย่อนลงไปอาญาลงไหม โอ้โห เอาผมก็บุกเข้าไป เฮ้ยด้วงมาโอ้ด้วงกัดผมด้วงกัดโดนกัดโดนกัดด้วงกัดโอ้โหเพื่อนมาแก้แค้นโอ้โหเพื่อนมารอ4 คน โอ้โห เกือบ316แหวนแล้วนะครับฆ่าไป8โอ้โห ทีมเราโถทั้งนั้น ผมต้องออกอะไรวะเนี่ย สนับสนุน ซื้อถูกว่าไม่รู้ โอเคโอเค แย่ ผมมาแล้ว เลนกลางเลนกลาง หมอท็อปบอกให้ดูดาร์สเลเยอร์ได้ เลนล่าง ไปช่วยกันตีดาร์สเลเยอร์ ได้เลย โอ้ยตีแป๊บเดียวก็แตกแล้ว นี่ไงถูกกำจัด เดียวชาน นี่ใครไม่รู้ใครไม่รู้ตรงนั้นโอ้โหนัวกันแล้วโอ้โห ผมเกือบนักมวยนักมวยโดนลุม นักมวย นักมวยโดน ผมเลือดจะหมดผมเลือดจะหมด ดาก็เลนเลนล่างว่ะ เคลียร์มินเนี่ยนข้างล่างก่อน เพราะตานี้เล่นสบายหน่อยครับ20-0เอ้ยไม่ใช่20-6โอเคเดี๋ยวผมไป วิ่งกระโดดกระโดด everyone need ลิงไปเลยเพื่อน ลิงวิ่งไปเลย ลิงตีขี้ไปเลย มังกรที่เกิด บุกแล้วพวกเราบุกแล้ว โอ้โหแบนตีป้อมแตกเลย บุกมาเลยเพื่อน โอ้โหหมอทอโดนลุมหมอทอโดนลุมมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วรอก่อนรอก่อน โอ้โหชัดดาวหมอทอเรา พวกชั่วไหนว่าตีใครดี โอ้โห มาช่วยแล้ว ไหน โอ้ยอนเอ้ยไม่ใช่แวนโอ้แวนแฟนไปฆ่าอีก โอ้แวนยังโหด แวนยังตึงเลย โอ้ลิงบุกเข้าไปในบ้านเขาอะสุดยอด ลิงผมมาช่วยแล้วโอ้โหลิงฆ่าด้วงได้ โอ้ทีมเรายังตึง นี่ โอ้โหนี่ไงแวนบุกเข้าไปด้วงกัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหผมโดนฆ่า โอ้แวนเจอกับอาญาแวนโอ้โหแวนก็นอนไปเหมือนกัน โอ้ยนี่เราทำลายป้อมได้เอลเซียนมากับมอทอสครับ เอลเซียนมากับมอทอส หลบไปก่อนหลบไปก่อน โอ้ผมเล่นเกือบโหลเลยวะ ไม่เป็นไร เตียเซียนซุ่มอยู่ครับ อาญาสิงห์มวย เตียเซียนซุ่มเงียบมาก ผมมาแล้วผมมาแล้ว นี่ละโฮนะฮะ หมอถอค่ะโอ้เตียเซียนค่ะโอ้ ด่านนี้ บุกตะลุยเดี๋ยวเล่นบอลผมไปช่วย ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวผมรอแวนก่อน แวนไปเพื่อนชึบเร่งสปีดหมอทอสแล้วก่อน เอาไปช่วยหมอทอสก่อน หมอทอสผมมาแล้วโอ้โหหมอทอส
Has been defeated. Dark Slayer has been defeated.
เชิบ อ๋อคีบหมด
Slayer has been summoned.
มาแล้วคีบมาแล้วอเลนโดนอันตีเอาโหป้อมยิง ป้อมอีกทีเดียว ผมทำลายป้อมเอ้ยนักมวยอยู่ข้างล่าง นักมวยเรียบร้อยโดนไปแล้ว
Nice assist.
นี่ไง ลิงตีป้อมเอ็นไปเลยเอ็นไปเลยเอ็นไปเลย โอ้เลนสิงเลนสิง เชิบเชิบ นี่ผมฮิว โอ้โห ด้วงด้วงอยู่นี้ด้วงอยู่นี้ ด้วงด้วงโอ้โห ด้วง เปิบมังกรมังกรกัดบ้านมันมังกรกัดบ้านมัน มังกรกัดบ้านมันแตกไหมจบครับโอ้โห ตาแรกชนะง่ายๆก็ยังดีให้ง่ายๆบ้างนะครับ ให้ง่ายๆบ้าง ให้ง่ายๆบ้างนะครับ โอเค จบ โอเคครับ เดี๋ยว ยังไม่มีเพื่อนมานะครับเดี๋ยวเราไป อะไรวะ เดี๋ยวเราไป ทำงานบ้านก่อน โอ้อันดับ3เลยหูได้เหรียญทอง support อะ ได้เหรียญทอง support ก็ ช่วยกด subscribe ผมด้วยแล้วกัน ไงพูดเข้า เรื่อง นี่นะครับโอ้โหเหรียญทอง support ผม support ดีมากช่วยไป13ที แวนบอกดีใจที่เล่นโอเคผมก็ดีใจเหมือนกัน ชิง